สวัสดีจ้า พบกับน้องอุ้ยฮักเด้ออีสานชาแนลจ้า มื้อนี้น้องอุ้ยกะสิพาพี่พาน้องเฮามาเบิ่งอาการของควายที่อยู่ในคอกของเฮาบ่สบายหรือเป็นไข้เนาะจ้า เฮาสังเกตได้จั่งใดจ้ะ หนึ่งก็คือเวลาเฮาออกไปกินหญ้า เขาสิมีอาการซึม หญ้าบ่กิน หมู่กินหญ้าเขาจะนอนจ้า ประมาณนี้จ้ะ เราเวลากินหญ้าอิ่มแล้ว เอาเข้าคอกเข้าหยังแล้ว เขาสิบ่เคี้ยวเอื้องจ้า แล้วก็ให้ไปจับใบหูเพิ่นเบิ่งเด้อจ้า เดี๋ยวน้องอุ้ยสิพาไปเบิ่งว่า ไอ้ตัวใดไข้เนาะจ้า ว่าสังเกตเบิ่งแบบใด มันเป็นแบบใดว่าเขาไข้รุนแรงหรือบ่รุนแรงจั่งใด เฮาก็ไปเบิ่งนำกันจ้า ไปเบิ่งนำกันเลย จ้า นี่ก็คือพลอยมณีจ้า ควายที่อาการปกติ เพิ่นกินหญ้ามาอิ่มมาแล้ว เพิ่นก็จะมาเคี้ยวเอื้องแบบนี้จ้า แต่ละโตก็สิมีเคี้ยวเอื้อง แล้วก็เหงื่อดังเขาจะออกแบบนี้เนาะจ้า ให้เฮาเห็นจ้า นี่คืออาการของควายปกติแข็งแรงดีเนาะจ้า ใบหูจะอุ่นจ้า ใบหูเขาจะอุ่น เขาสิเคี้ยวเอื้อง เหงื่อดังเขาจะออกจ้า จ้ะ นี่ก็คือพูนทรัพย์จ้า พูนทรัพย์ของเฮา ดังจะแห้ง แตกต่างจากพลอยมณีแม่นบ่จ้า แตกต่างจากทุกโตว่าหนึ่งหัน ดังจะแห้ง นอนซึมจ้า นอนซึม ใบหูสิเย็นจ้า จ้ะ พูนทรัพย์เฮาไข้จ้า มื้อนี้ น้องอุ้ยโทรตามหมอแล้ว ใบหูจะเย็นเจี๊ยบเลยจ้าพี่น้อง เฮาจับเบิ่งหม่องนี้นะ ถ้าควายเฮาอุณหภูมิปกติ เขาสิบ่ซึม เหงื่อดังเขาจะออก ใบหูเขาจะอุ่นจ้ะ อันนี้ใบหูพูนทรัพย์เฮานี่ เย็นคือจั่งน้ำแช่ตู้เย็นไว้เลยจ้ะ อุณหภูมิผิดปกติแล้วจ้ะ โอ้ ก็บ่รู้ว่าเขาไข้ย้อนสาเหตุหยังคือกัน เพราะว่าเมื่อวานนี้พูนทรัพย์ก็กินหญ้าอยู่นำดีๆ อยู่เลย แต่ว่าตื่นเช้ามามื้อนี้ อาการจะเป็นแบบคล้ายๆ คิงจะด้างแน่ แบบเป็นแข็งๆ น่ะจ้ะ บ่ค่อยอยากย่างออกจากคอก เอาออกไปแล้วเขาแกบ่ ไอ้พูนทรัพย์เฮาน่ะจ้ะ สิบ่กินหญ้า สิมีแต่นอนลักษณะนี้จ้ะ ก็เลยได้เอาเขามาในคอกคือเก่า อันนี้เหงื่อดังออกดีจ้ะ อันนี้คือเพิ่มทรัพย์ของเฮา เพิ่มทรัพย์เฮานี่ มีใบหูเย็นเล็กน้อยคือกันจ้ะ นี่สองตัวที่มีอาการที่ว่าสิเป็นไข้เนาะจ้ะ เพิ่มทรัพย์นี่ก็มีเหงื่อดังออกแน่ แต่บ่ถึงกับแห้งเหมือนพูนทรัพย์ของเฮา พูนทรัพย์นี่เหงื่อดังจะบ่มีจ้ะ แห้งสนิทจ้ะนี่ เพิ่มทรัพย์นี่ก็ยังว่ามีฟดออกมานิดหน่อยจ้ะ ใบหูเขาเย็นจ้ะ อาจสิเป็นการถืกฝนเมื่อวานนี้เมิดมื้อก็เป็นไปได้เนาะจ้ะ อาจสิเป็นไข้หวัดจ้ะ นี่ก็คือ อันนี้ก็คือแม่ออมสินของเฮาจ้ะ เขียวเอี้ยง โอ้ย พุ้นน่ะ ใบหูเพิ่นก็จะอุ่นจ้ะ เขียวเอี้ยงตุ้ยๆ เลยจ้ะนี่ แต่ละตัวคอกก็จะจื้นแน่จ้ะมื้อนี้ เพราะว่าฝนตกริน หมดมื้อสองมื้อแล้วจ้ะพี่น้อง ฝนตกสองมื้อแล้วจ้ะ เพิ่นนอนในคอกจ้ะ เพราะว่าสองตัวหนึ่งมันมีอาการที่สิบ่ค่อยปานใดจ้ะ จ้า ถ้ามีอาการแบบนี้ พี่น้องก็บ่ต้องนิ่งนอนใจเด้อจ้า ตามหมอจ้า มื้อนี้น้องอุ้ยก็ได้ตามหมอมาแล้ว เหลือแต่สิให้คุณหมอมาฉีดยาแก้ไข้ให้จ้า จ้า มื้อนี้น้องอุ้ยก็ต้องได้ลาไปก่อนจ้า ขอบคุณหลายๆ จ้าที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังจ้า ก็เลยโตนแท้ โอ้ย ไข้เพิ่นเฮ็ดลอยซอยอยู่ละโลด พูนทรัพย์เอ้ย เดี๋ยวหมอก็มา เดี๋ยวพูนทรัพย์ก็หาย เดี๋ยวบักหลาก็เซาแล้ว พูนทรัพย์ เดี๋ยวคุณหมอก็มา